สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสมุนไพร เอส ยี่สิบสี่ มาเล่าให้คุณฟังนะคะ ที่มาก็มาจากนะภูมิปัญญาไทย ปราชญ์ชาวบ้านอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี กินภาคพื้นดินมากว่า สิบ สิบ ปีแล้ว วันนี้ได้ขึ้นตลาดออนไลน์นะ มีเลขทะเบียนยาเรียบร้อยจ้ะ สูตรหนึ่งนะ ถ่ายไขมันในเลือดนะ ถ่ายไขมันในเลือดนะ กระชับสัดส่วนนะ ก็คือดูแลทั้งสุขภาพนะ แล้วก็ดูแลเรื่องของสัดส่วนด้วย ตรงนี้คุณทานนะ ก่อนนอนเพียง สาม แคปซูลเท่านั้นนะ และสำหรับสูตรที่สอง สเต็มเซลล์หนุ่มสาวนะ ตรงนี้เมื่ออวัยวะของเรานะ มันผ่านพ้นมาหลายปีแล้วใช่ไหมนะ ตับไตหัวใจม้ามปอดต้องดูแลกันนิดนึงนะ สาม แคปซูลก่อนอาหารเช้านะ อ่ะ มาเลยที่นะ เอส ยี่สิบสี่ สูตรสาม วันนี้อยากให้ทานคู่กันกับสูตรหนึ่งนะ หุ่นพร้อมเพรียวนะ ตะโกนาทิ้งท่อนนะ แห้วหมูนะ หลักๆนะ ส่วนผสมต่างๆให้ตามไปดูที่ เอ่อ ไลน์ ไอ ดี นะ at cher นะ ยี่สิบสี่ Thai Herb หรือ sexy club x นะ หรือหาลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสามนะ ก็จะเป็นสมุนไพรที่มาจากธรรมชาติ ทุกอย่างคือเป็นสมุนไพรนะ จากธรรมชาตินะ เพราะวันนี้นะ การดูแลแบบธรรมชาติ ธรรมชาติเราจะรู้สึกว่า เออ มันสบายอกสบายใจไม่มีสารเคมีตกค้างนะ สูตรหนึ่ง สูตรสามนะ ทานคู่กันเรื่องของผอมเพรียวนะ สูตรสอง ซองสีชมพูก็เรื่องของอวัยวะย้อนวัยหนุ่มสาวกันนะ เอ่อ สูตรสองนะ ซองสีเขียวนี้นะคะ ก็คือว่า ให้คุณ คุณจะรู้สึกว่าระบบขับถ่ายดีขึ้นนะ ถ่ายแบบปี๊ดเดียวจบนะ แต่ว่าคนที่ขับถ่ายยากนะ ขับถ่ายยากคุณอาจจะต้อง เอ่อฟื้นฟูนะ ทำให้อวัยวะระบบทางเดินอาหารของคุณ ลำไส้ของคุณนะ ระบบขับถ่ายของคุณกลับมา ส่วนที่มีส่วน เอ่อ อวัยวะที่มีส่วนที่ทำให้ระบบขับถ่ายถ่ายยากเนี่ยนะ คุณก็ต้องช่วยกัน วันนี้ทั้งสามสูตรบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะ ทักทายมาเลยจ้า